เจริญธรรมยามค่ำของวันนี้พา เราท่านทั้งหลายได้มาชม ภาพบรรยากาศในบริเวณวัดของเรา หรือที่พักสงฆ์ธรรมวงศ์บ้านสำโรงของเรา ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่กำลัง เตรียม ความพร้อม ในด้านสถานที่ในการที่จะ รองรับ สายทานศรัทธาคณะญาติธรรมรายการธรรมะก่อนนอนของเรา ที่เป็นเจ้าภาพหลักในการที่จะมา ถวายมหากฐินสามัคคี ในปีนี้ ตอนนี้ก็เร่งในการ ปรับปรุงบริบทหรือว่า ปรับพื้นที่เตรียมสถานที่ในการที่จะ รองรับ เศรษฐีใจบุญนายทุนใจดี เพื่อที่จะมาร่วมบุญใหญ่ในครั้งนี้ ตอนนี้ก็เป็นศาลา การประเรียนของเรา ที่จะจัด พิธี ทอดมหากฐินก็ใช้ศาลานี่แหละ ซึ่งเป็นศาลาที่เรา ใช้ทำบุญวันพระหรือในงานบุญต่างๆ ก็เป็นภาพบรรยากาศ ไลฟ์สดให้เราท่านทั้งหลายได้เห็น สภาพ บริบทในช่วงหัวค่ำๆ ตอนนี้ก็เป็นลานหน้าหลวงพ่อใหญ่ร่มเย็นของเรา ปูหญ้าเทียม ส่วนด้านบนโคมก็ยังติดไม่หมด พรุ่งนี้ก็จะติดใหม่ แล้วก็จะจัด ให้เป็นระเบียบกว่านี้อีก จะได้ดูสวยสดงดงาม ภาพบรรยากาศ กำลังเทพื้นเทอะไรให้มันรับกันทั้งหมด พรุ่งนี้ช่างก็จะขึ้นติดโคมใหม่ ดึงโคมใหม่ โคมที่สั่งมาเนี่ยก็ยังเหลืออยู่ จะติดเข้าไปให้เต็มองค์หน้าหลวงพ่อร่มเย็นของเรา ก็เป็นภาพบรรยากาศ เป็นจุดเช็คอินถ่ายรูปสวยตรงนี้ ไม่ได้ไลฟ์สดให้โยมได้ดู เพิ่งได้ไลฟ์สดให้โยมได้ดู แต่ก่อนไลฟ์สดครั้งหนึ่งยังไม่มี คอนกรีตแบบนี้ใช่ไหมโยม เป็น กลางแจ้ง แต่ตอนนี้ก็ คอนกรีตหมดแล้ว นี่ก็เป็น หน้า กุฏิ ของเรา นี่ก็เป็นห้องน้ำที่กำลังสร้างเพื่อที่จะรองรับ จะได้แยกเป็นโซนว่า ผู้ชายฝั่งนี้ ส่วนผู้หญิงก็อีกฝั่งโน้น เวลาเข้าจะได้เข้าสะดวก จะไม่ได้เขินอายกัน ช่างก็กำลังเร่ง ในการ ทำให้อยู่ คาดว่าจะเสร็จทัน วันนี้ฉาบแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงจะ ฉาบอีก แล้วก็ปูกระเบื้อง ก็คงจะ เรียบร้อย ดีงาม ให้โยมได้ดู ตรงนี้ก็จะสร้าง ตามที่พระอาจารย์โพสต์ลงไป จะตอนนั้นเป็นโซนภาคเหนือตอนนี้จะเป็นโซนภาคอีสาน มีผ้าขาวม้ามีธงชัยมี เขาเรียกว่า ใยแมงมุมป่ะ ใยแมงมุมติด ให้เป็นโซนไปตอนนี้ก็เป็นโซนภาคอีสานไป ทำเป็นจุด แลนด์มาร์คจุดเช็คอินอีกตรงหนึ่งสามารถมาก็เดินผ่านรอบลอด ซุ้ม แล้วก็ถ่ายภาพออกมาก็ดูสวยงามอีก ที่หนึ่ง ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่กำลังปรับปรุงบริบท เพื่อ รองรับสายทานศรัทธา เศรษฐีใจบุญนายทุนใจดีนะ นี่ก็ได้ เอาต้นไม้ลงกระถาง หอกฐินของเราทั้งสองหอก็มาถึงแล้วนะ พระอาจารย์ก็เอามาไว้ด้านล่างเลยนะครับ พอไว้ด้านบนเนี่ย เวลาเสร็จงานแล้วต้องไปจ้างรถเขามายกอีก ก็เลยว่าเขามาส่งแล้วก็ให้เขายกลง ให้เลย นะฮะ เป็นหอกฐินของเรา ชื่อเจ้าภาพเนี่ยก็ จะติดให้ อีก ป้ายหนึ่งก็กำลังสั่งเขาทำอยู่ ภาพบริบท วัดของเรา มาเด้อโยมเด้อวันงานใครจะมาร่วมบุญร่วมกุศล กำหนดการเราก็เริ่มตั้งแต่วันที่4นั่นแหละก็จะมีพิธี พุทธาภิเษก หลวงพ่อใหญ่ร่มเย็นของเรา ที่ตรงลานนี้แหละโยมตรงลานนี้ ไอ้โคมก็ยังไม่ได้ติดนะเดี๋ยวจะให้ช่างเขาติดโคมพรุ่งนี้ ถึงโคมให้ตรงใหม่ จะจัดพิธีพุทธาภิเษกหลวงพ่อ เราก็จะนั่งปฏิบัติธรรมนั่ง สวดมนต์นั่งอะไรกันตรงลานนี้แหละลานหญ้าเทียมนี่แหละ ตอนนั้นก็เป็นศาลาท่านก็กำลังทำ โคมอยู่โคม บรรยากาศเย็นๆยามแลง ท่านทั้งหลายได้เห็น ความเปลี่ยนแปลง ตอนนี้ก็จะเป็นศาลาที่เราจะประกอบพิธี ทอด มหากฐินสามัคคี ใกล้วันก็จะเคลียร์ปูพรมปูเสื่อ ประดับผ้า ก็พิธีตรงนี้ นี่กำลังทำโคมเพื่อที่จะปล่อย ให้โยมได้ดู โคมลมโคมใหญ่ จักแผ่นเนี่ย168มาดูได้โยมได้ใครจะมาดูเขาปล่อยโคม ก็มาดู ปฏิบัติธรรมด้วยการมาเอาบุญใหญ่ด้วยกันนะโยมนะ โอ้ภาพมุมนี้สวยตะวันกำลังตกดิน ขออนุญาตเซลฟี่ ไว้ ถ้าติดโคมทั้งหมดเนี่ยก็จะสวยกว่านี้อีกนะโยมตอนนี้ยังติดโคม ยังไม่เสร็จเพราะว่าเราให้ช่างไปเร่งงานอย่างอื่น อย่างงานอย่างอื่นก็เสร็จแล้วเหลือแต่ ติดโคมดึงไป ดึงอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง เป็นยาเทียมถ้าปูเต็มลานนี่ก็สวย มาเด้อ แต่นี้มองดูสวยแล้วภาพของจริงยิ่งสวยกว่านะโยมนะ แพงมากินน้ำหน่อยแล้วอามแล้วเอาหนามมากินนะ ล่าง ต้นหมากลงกระถางเสร็จแล้วก็จะมาเรียงไว้ตรง แถวๆนี้ มาเอามา แล้วก็ทาสี ฐานบัว
ไฟสามดวง
อ้าม แล้วก็ติดโคมพรุ่งนี้ หอกฐินนี้ เสร็จกฐินถวายเสร็จนู่นแหละถึงจะเปิดให้นั่งได้ <laughs> นี่พื้นที่ที่เราจะซื้อเนี่ย ทุ่งนาติดกับวัด นี่ก็จะให้เป็นสำหรับ ห้องน้ำผู้หญิงเพราะเราจะแยกโซน ผู้ชายนี่จะให้ไปใช้ทางทิศตะวันออก คนละโซนเลย ให้โยมได้ดูมาเนี่ย โยมจะพะวงว่าจะมีน้ำอาบไหม มีแน่นอนโยมห้องน้ำก็สะอาดอยู่ เดี๋ยวต้องเอาถังใหญ่ มาตั้งไว้ มีราวตากผ้าราวอะไรแล้วมาติดให้เรียบร้อย ตัวนี้ก็เป็นถนนหน้าวัดเนาะ ถ้าซื้อได้ก็จะสร้างพระใหญ่ตรงนี้ สดให้โยมได้ดูภาพบรรยากาศตอนเย็นๆ อากาศดีนะโยมนะ ข้าวฝั่งนี้ก็กำลังเหลืองแล้ว ส่วนฝั่งทางตะวันออกนั้น เพิ่งเกี่ยวไปเมื่อวาน นี่เราก็จะต้องหาต้นไม้มาลงอีก เพื่อความสวยงาม เพื่อความร่มรื่น นานแล้วที่ไม่ได้พาโยมได้เดินดูภาพบรรยากาศ บริเวณวัด ที่พักสงฆ์ของเรา มาเด้อโยมเด้อ เดี๋ยวจะพาไปดูที่กางเต็นท์ด้วย ญาติธรรมท่านไหนที่จะมานะ เตรียมเต็นท์มาด้วย บางส่วนนะให้มีเต็นท์เอาเต็นท์มาอยากอยู่กับธรรมชาติก็มา ก็จะมีศาลานี่หนึ่งจุดที่จะรองรับแล้วก็ศาลาในกลางหมู่บ้านก็มีห้องน้ำในตัวมี ที่กั้นอย่างดี จะให้ไปพักที่นู่นกัน ส่วนใครอยากจะพักที่ศาลาเราก็พักได้หรือ ใครอยากจะกินลมชมวิวบรรยากาศหน้าหนาวเนี่ย มาเขา ทำเขาดาวกัน <laughs> อยู่ที่บริเวณวัดของเราก็ได้ข้างสระน้ำ เดี๋ยวจะให้เขาต่อไฟไป ใช่ บรรยากาศดีนะโยมนะ มา สูด บรรยากาศ บ้านนอกบ้านนาของเรา เดี๋ยวพาไปดูบริเวณที่จะให้โยมได้กางเต็นท์สำหรับใครเที่ยวเต็นท์มานะ ส่วนใครไม่มีเต็นท์ก็จะมีศาลากลางหมู่บ้านให้พักแล้วก็มีศาลาในวัดของเรานี่แหละ เพื่อที่จะรองรับ ญา <coughs> ติโยมญาติธรรมของเรา ตอนนี้ก็จะเป็นป่าไม้ไปละ สมชื่อเป็นวัดป่า น้ำก็เยอะปีนี้ นี่บริเวณ ข้าง สระน้ำของเราเนี่ย สามารถกางเต็นท์ได้เลยนะใครอยากจะมา กินลมชมวิวชมบรรยากาศ ติด ทุ่งนาเลยนะโยมนะหายากนะเนี่ย ข้าวเกี่ยวไปเมื่อวาน นี่กางได้เลยโยมกางรอบสระได้เลย พอใกล้วันงานจะให้เขาทำความสะอาดตัดหญ้าตัดอะไร ให้ สวยสดงดงาม ติดน้ำอยู่ใกล้น้ำด้วย เห็นไหม มันก็เป็นกุฏิสงฆ์นะสองหลัง อยากจะได้อีกอยู่ ว่าปีละหลังสองหลังไปให้ยาวไปนู่นเลย ต้นไม้เราก็ปลูกใหม่ นี่กางเต็นท์ได้เลยโยม บรรยากาศดีไม่แน่นะวันงาน โยม จะเดินไฟให้ติดไฟให้ เป็น พื้นที่วัดเรานะโยมนะ สาเหตุที่เป็นสระก็คือแต่ก่อนเนี่ยเราขุดดิน จากสระนี้ไปถม ทุ่งนานู่น ที่เราสร้างนั่นสร้างนี่แหละ แต่ก่อนเป็นทุ่งนาหมดนะ กางเต็นท์ได้ ตัด หญ้าทำความสะอาด ดูสวยแล้วขอบสระ พาโยมได้เดินดูนะโยมนะ บรรยากาศยามเย็น บรรยากาศดีนะโยมทุ่งไร่ท้องนาเรา ที่พระอาจารย์พูดอยู่เป็นนั่นประจำอยู่นั่นแหละอยู่ที่ไหนไม่สุขใจเท่าบ้านเรา โอ้ต้นไม้ล้ม ไม่ได้ค้ำไงโยมเขามาปลูกแล้วเขาไม่ได้ค้ำล้มสองต้น <laughs> ต้องให้มาแก้แล้วเนี่ย ต้นขนุนนั่น เดี๋ยวแม่ประเทืองจากปาจีน ท่านถวายมา นี่บรรยากาศสวยไหมโยม นี่แหละเดี๋ยวให้เขาเคลียร์ทำความสะอาดใครมีเต็นท์นะโยมนะ มาปักกลางเต็นท์นอนเขาดาวเลย บรรยากาศดี เก็บภาพไว้ก่อน หายากแล้วเนี่ย สัมผัส วิถี บ้านๆทุ่งนา อากาศยังบริสุทธิ์ปลอดโปร่ง ไม่ได้ยินเสียงรถเสียงลาเงียบสงบนะโยมนะ นี่แหละต่อไปนี่ก็อยากได้กุฏิปีละหลังสองหลังนะตั้งรอบ สระน้ำเลย เอาไว้ให้พระท่านมาอยู่ หรือฝั่งโน้นถ้ามีอาจจะสร้างไว้โยมมาปฏิบัติธรรมก็มีที่พัก ก็ได้ นะฮะ จะสร้างเสร็จจากกฐินอยากจะได้สักหลังสองหลัง ต่อมานี่ เรียงมานี่ ต้นไม้ก็จะใหญ่ โอ้น้ำเยอะปีนี้ กำลังพัฒนานะวัดเรา รอเศรษฐีใจบุญนายทุนใจดี มา ร่วมกันสร้างบารมี นี่ก็เป็นกุฏิสงฆ์ของพระท่านได้อยู่ บรรยากาศพระอาจารย์อยากจะอยู่ติดน้ำแบบนี้แหละ บรรยากาศดี นะ แน่พระอาจารย์อยากได้กุฏิเล็กสักหลังมาตั้งนี่เนี่ย เวลาทำงานก็ไปทำที่โน่นเวลาพักก็มาพักที่นี่ ความคิดดีนะ ได้สักหลังหนึ่ง หลังละ แสนสองแสน อยู่ติดกับน้ำเนี่ยมันเย็นนะธรรมชาติ ตัวนั้นก็เอาไว้ทำงานเอาไว้รับแขกไป คิดไว้นะในอนาคต ภาพบรรยากาศนะ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำผู้ชาย กำลังทำ แล้วก็เป็นโรงครัว จะปูพื้นกระเบื้องมีเงินก่อน เป็นกุฏิพระอาจารย์ ใน โอกาสต่อไปอาจจะเป็นที่รับแขกได้ตรงนี้ถ้าได้กุฏิสักหลังนะ ไปตั้งอยู่ข้างน้ำ ตัวนี้ก็ป่าของเรา นี่ก็เป็นเหรียญโปรยทานที่โยมส่งกันมานะโยมนะ มาวันละ 3-4 กล่อง 5 กล่องเดี๋ยวจะให้โยมดูอย่าว่าห้องพระอาจารย์รกก็แล้วกันนะโยมนะเพราะว่าตอนนี้เป็นที่เก็บของอยู่ ห้องไลฟ์สดพระอาจารย์ เอาเป็นห้องเก็บของ เดี๋ยวให้โยมดูเหรียญโปรยทาน เหรียญโปรยทานนะโยมนะที่ส่งกันเข้ามา ก็เอามาไว้ในห้องนี้ก่อน เหรียญโปรยทาน บรรยากาศยามค่ำๆ ท้องฟ้าสวย โยมดูนะ นี่แหละที่พระอาจารย์ลงภาพไป ไม่ใช่วัดนะ ไม่ใช่วัดของเรานะ ที่ลงภาพไป วัดเรายังไม่เสร็จจะทำตรงนี้แหละ ทำตรงนี้ เป็นอุโมงค์ โซนอีสานไป โน่นก็เป็นโซนภาคเหนือไป อ่ะโอเคนะโยมเนาะเอาไว้เพียงแค่นี้แหละ ให้เราท่านทั้งหลายได้เห็นภาพบรรยากาศ